สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้า ของ วันที่ 6 แล้วนะครับผมนี่เป็นวันที่ 6 ของการกักตัว ของผมแล้วนะครับผมก็ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาตรวจอุณหภูมิกันเลยนะครับผมมาตรวจเช็คอุณหภูมิกันเลยเช้านี้นะครับ เป็นเช้าที่ 6 แล้วนะครับของการกักตัวของผม เหมือนเดิมครับผมก็ มาถึงก็ เปิด ตัวนี้ยังปิดอยู่นะครับเราก็มาเปิด ออนเครื่องวัดอุณหภูมิ เป็นประหลอดนะครับผมโอเคครับขึ้นสัญลักษณ์ LO แล้วนะครับผมก็จะเอาเสียบไว้ตรง รักแร้แล้วนะครับผม โอเคนะครับอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่นะครับ เช้านี้เป็นอีกหนึ่งเช้าครับผมที่ว่าผม นอนน้อยจริงๆครับผมนอนน้อย เป็นไรไม่รู้ครับผมนอนแต่ละคืนนอนแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็สะดุ้งตื่นนะครับผมสะดุ้งตื่นเหมือนเดิมเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับผมนอนได้แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงประมาณ2ชั่วโมงนะครับผม ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับหลับแล้วก็ตื่นนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรครับอยู่ที่นี่ผมนอนไม่ได้เลย นะครับผมก็เลยแต่ว่าจะไปเน้นนอนตอนกลางวันนะครับผมของผมนี่นะครับแปลกมากเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมทำภารกิจเสร็จผมก็จะนอนแล้วนะครับผม ก็วันนี้ข้างนอกเหมือนจะมีเมฆนะครับผมเมฆฝนนะครับผม ทุกวันเลยนะครับแต่ไม่เห็นตกนะครับอาจจะเป็นโปรยๆนะครับผมอยู่ข้างในนี่ผมไม่ได้ยินเสียงฝนตกนะครับ แต่เห็นเป็นเมฆฝนนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังผลกันนะครับวันนี้นะครับผม การกักตัว14วันนะครับผมแต่วันนี้เป็นวันที่6แล้วนะครับผมวันที่6แล้ว มาลุ้นกันครับว่าวันนี้อุณหภูมิในร่างกายผมจะได้กี่องศานะครับผม ได้ตัวเลขเท่าไหร่เอ่ย 35.7 หรือเปล่าเนาะ โอเคครับ 35.7 ครับผมเช้านี้ 35.7 นะครับผมโอเค ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ โอเคครับผม คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายนะครับผม 35.7 ครับเช้านี้ เดี๋ยวผมจะทำการบันทึกนะครับผมทำการบันทึกแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังส่งตัวเลขไปยัง ไลน์กลุ่มแล้วก็ทางศูนย์นะครับเพื่อแจ้งให้เขาทราบนะครับผม นี่นะครับผม นะครับ 35.7 ครับเช้านี้ ก็เป็นอุณหภูมิที่ปกติอีกแล้วนะครับผม 35 นะครับไม่เคยต่ำกว่า 35 แล้วก็ไม่เคยเกิน 35 นะครับอยู่ที่ 35 ต้นๆกลางๆนะครับผม
ครับก็เข้ามาในแอป Horse นะครับผมมาถึงก็จะเห็นโปรไฟล์ของผมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดตรงเครื่องหมายบวกนะครับผมอุณหภูมิร่างกาย ที่วัดจากประหลอดนะครับผมก็ใส่ตัวเลขนะครับผม 35.7 เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กตรงช่องนี้นะครับ คือเราไม่มีอาการใดๆที่กำหนดมาตามช่องนั้นนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาอีกช่องหนึ่งครับ เราก็จะมากดตรงเครื่องหมายบวก แล้วก็เอามาสแกนนะครับผม สแกนจากเครื่องวัดของเราเลยนะครับ ได้ 35.7 นะครับผม แล้วเราก็มาติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยม คือไม่มีอาการใดๆที่ระบุมาข้างต้นนะครับผม แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ปุ๊บ ตรงกันนะครับ 35.7 นี่ก็เป็นน้ำหนักส่วนสูงรอบเอวนะครับผม อาการแพ้ มีแพ้ยาไหม แพ้อาหารไหมนะครับผม ก็นี่จะเป็นโปรไฟล์ของผมนะครับผม ก็ตอนนี้ 6 จุดแล้วนะครับผม 6 จุดก็คือ 6 วันแล้วนะครับ
เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าเอ๊ะพวกผมมาจากต่างประเทศเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยเสี่ยงนู่นนั่นนะครับ พวกผมก็เหมือนทุกท่านนะครับผมเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่เมืองไทยนี่แหละครับ คือ เรารู้ตัวว่าเราไม่เป็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็อย่าประมาทนะครับผมแค่ว่าพวกผมมาจากต่างประเทศเขาก็ต้องคัดกรองก่อนนะครับนอกตรวจแล้วก็เพื่อความมั่นใจว่าเรามาประเทศแล้ว เราไม่นำเชื้อมาให้ เพื่อนๆครอบครัวเรานะครับ คนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ ติดนะครับคือเป็นมาตรการป้องกันไว้ก่อน คือถ้าเราเป็นเนี่ยคือตั้งแต่อังกฤษแล้วครับเราไม่ได้ขึ้นเครื่องมาแล้วล่ะครับผม แต่ที่ข่าวเขาบอกว่าโอ้มันเป็นกันแล้วเขา ส่วนใหญ่มันจะมาติดกันอยู่บนเครื่อง คือก็ไม่ต้องห่วงครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ขึ้นเครื่องเนี่ย คนไทยทั้งนั้นเลยนะครับ มีฝรั่งนิดหน่อยนะครับ ทุกคนเนี่ยเขาก็มีหน้ากากนะครับ มีหน้ากาก มีเจล คือทุกคนจะระวังตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครประมาทนะครับผม ทุกคนกลัวหมดนะครับผม แต่ว่าพวกเรามาจากต่างประเทศก็เป็นเป้าหมายของทุกๆท่านนะครับ ผมว่าเนี่ย มาก็ต้องกักตัวนะให้นำเชื้อมาหรือเปล่าก็เป็นเรื่องปกติเราเข้าใจนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับผม แต่เพื่อนๆทุกคนก็อย่าประมาทนะครับ อยู่เมืองไทยอยู่บ้านเนี่ย ก็อย่าคิดว่าทุกคนไม่เป็นอะไรนะครับผมเวลาเราออกไปข้างนอกไปจับจ่ายตลาดไปนู่นไปนี่นะครับ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปจับ บานประตูไปจับด้ามเปิดปิดหรืออะไรก็แล้วแต่วัตถุสิ่งของต่างๆ มันมีสิทธิ์ทั้งนั้นนะครับผมอย่าประมาทว่าอยู่เมืองไทยแล้วไม่เป็นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปตรวจสุขภาพนะครับไม่ได้เพราะว่าผมเข้าใจว่าการไปตรวจตัวเนี้ยไอ้โรคไวรัสตัวเนี้ย มันใช้งบเงินค่อนข้างเยอะนะครับ แพงด้วยนะครับ คนไทยถึงไม่ค่อย ไปตรวจกันนะครับผม ก็ไม่ว่ากันครับขออย่างเดียวอย่าประมาทนะครับ แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเพราะผมมาจากต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เป็นบุคคลที่น่าเกลียดน่ารังเกียจนะครับผมเพราะผมก็เหมือนทุกท่านปกตินะครับ ตอนอยู่อังกฤษผมก็ทำงานใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ก็มีการใส่หน้ากากใส่ถุงมือมีแฮนด์เจลตลอดเวลานะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอเรามาจากต่างประเทศก็เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะก็เท่านั้นเองนะครับ อย่าตกใจนะครับ ว่าพวกผมมานี่จะนำเชื้อมาให้พวกท่านนะครับ ไม่นะครับผม เข้าใจกันตามนี้เนาะ คิดถึงอาหารไทยครับคิดถึงเมืองไทยอันดับแรกเลยแล้วก็ คิดถึงอาหารพื้นบ้านอาหารบ้านเรานะครับผม อยู่อังกฤษ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมองว่าโอ้อยู่อังกฤษได้กินอาหารฝรั่งดีๆนู่นนี่ไม่ใช่นะครับผมอาหารที่ดีและอร่อยที่สุดคืออาหารไทยนะครับผมอาหารพื้นบ้านด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอาหารไทยแบบว่าเลิศหรูครับอาหารที่ดีที่สุดนะครับผมอยู่อังกฤษมา16ปีจะบอกไว้เลยนะครับ อาหารที่ดีและมีรสชาติอร่อยที่สุดคืออาหารพื้นบ้านของเรานี่แหละครับผมอาหารไทยพื้นบ้านนี่แหละครับสุดยอดแล้วครับผมเชื่อผมนะครับ บางคนก็บอกโอ้ฉันกินมาทั้งชีวิตฉันไม่เห็นอ่ะ ลองทุกคนลองได้ไปอยู่อังกฤษหรือไปต่างประเทศไหนๆนะครับ ลองกินอาหารดีๆของฝรั่งครับกินไปเถอะแรกๆทุกคนก็ว่าอร่อยแหละครับผมนานๆเพราะมันไม่เคยกินเนาะ พอกินแบบปี2ปีคุณจะรู้เลยว่า อาหารไทยนี่ the best แล้วนะครับผมดีที่สุดแล้วนะครับผม อาหารพื้นบ้านเรานี่แน่นอนเลยนะครับผม เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนี่ผมไม่กินผักเลยนะครับไม่กินผักจะเลือกกินแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับกินแต่ปลาอย่างเดียวนะครับเวลาพ่อแม่แกง ทำกับข้าวอะไรเนี่ยนู่นนะเขี่ยผักออกกินแต่ปลากินแต่เนื้ออย่างเดียวกินแต่ไก่อย่างเดียวนะครับ พอไปอยู่อังกฤษที่ไหนได้นะครับผมก็กินอย่างนี้นะครับกินแต่ไก่แต่เนื้อแต่ปลาอย่างเดียวนะครับที่ไหนได้ผักเผือกเขาไม่มีให้เราเลยนะครับผักก็มีครับเป็นผักสลัดแบบจืดๆมันไม่ได้อยู่ในกับข้าวไม่ได้อยู่ในแกง ไม่อยู่ในผัดนะครับผมอาหารเมืองนอกเขาจะค่อนข้าง จืดนะครับผมจืดคุณจะต้องไปเอาซอสมาจิ้มเอาเองคุณจะต้องมาใส่เกลือคุณจะต้องใส่มะเขือเทศเอาเองใส่แม็กกี้ใส่ ซอยซอสเอาเองอะไรเงี้ยคือของเขามันเป็นอย่างนั้นเขาจะไม่คลุกรวมกัน อาหารไทยเราจะคลุกรวมกันเลยนะครับทั้งน้ำปลาน้ำอะไรเราจะใส่รวมกันต้มผักแกงผักเราใส่เนื้อปลาด้วยมันอร่อยนะครับผมเชื่อผมนะครับ อาหารพื้นบ้านไทยเราเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วครับผมเชื่อผมเถอะเมืองไทยดีที่สุดนะครับผมผมอยากกลับมาอยู่เมืองไทยใจจะขาดนะครับตอนนี้ ที่โม้หลายกินข้าวก่อน